เดี๋ยวก็วัน
เดี๋ยวก็คืน
เดี๋ยวก็ตื่น
เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวลำบาก
เดี๋ยวสบาย
เดี๋ยวก็ร้าย
เดี๋ยวก็ดี
เดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวก็มา
เอาเดี๋ยวก็มาว่าไป เดี๋ยวก็ไปสู่โลกนะ โยมจะเดี๋ยวก็มาลาไป
เอามาเต้น
เอาไมนะ
เดี๋ยวก็ไปอะไร
วัน
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวคืน
เดี๋ยวก็ตื่น
เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวลำบาก
เดี๋ยวสบาย
เดี๋ยวก็ร้าย
เดี๋ยวก็ดี
เดี๋ยวก็ไปสู่โลกนะเดี๋ยวก็ลา จากโลกนี้ควรเร่งทำ
แต่ความดี
อย่าคิดว่า
เดี๋ยวค่อยทำ
อย่าคิดว่า
เดี๋ยวค่อยทำ
อย่าคิดว่า
เดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวก็วัน
เดี๋ยวก็คืน
เดี๋ยวก็วัน
เดี๋ยวก็คืน
เดี๋ยวก็ตื่น
เดี๋ยวก็ตาย
ถ้าคืนนี้มีคนต้องตายตามแม่ทุมไปสักคนหนึ่งระหว่างโยมตายกับพระที่เทศตายจะให้ใครตายก่อน
เอ๊ะ
แล้วแต่นะโยมนะอาตมาก็ไปไม่ได้ท่านไม่เป็นไรก็โยมโยมอยู่กันต่อไปกันละกัน หากท่านยังไม่ได้สถิตในภพภูมิที่ดีที่ปรารถนา ขออัญเชิญเทพพยดาผู้อารักษ์ได้อำนวยผล ด้วยกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติยังดวงวิญญาณของคุณแม่ประทุมวดีเขามูลคดีถึงสุคติสัมปรายภพดังเจตนาปารภทุกประการ
มาอยู่ข้างนอกนี่เอง
นี่ครับ
ไม่กลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาของไปไว้
แค่มาดี
เอาอะไรวะ
ไอเพลงมันมีทำคุกกี้มาให้กิน
โอ้พี่แอม
กินคนเดียวอ้วนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไอเพลงไอเพลงเขาเอามาไม่เกี่ยวกับงาน
กินคนเดียวอ้วนนะ
โควิดโควิด
คือของ คือของที่อยู่ในงานอยู่ในกระเป๋า
นี่กำลังทำโฮมสเตย์ใหม่ครับ
ครับผมก็
แล้วอันเก่าอ่ะ
อ่าอันเก่าผมขายแล้วครับผมอ่าถามว่าเจ๊ง
ไม่ถึงกับเจ๊ง
ไม่ถึงกับเจ๊งแต่ก็เจ๊งเกือบเจ๊งจริงๆไหมครับเพราะว่ามันก็เนาะสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดครับพี่แล้วก็
แต่ยังไม่ท้อ
ไม่ท้อครับผมจะทำใหม่ครับ อ่าคนเรามันต้องสู้เนาะต้องสู้ให้สุดนะ สู้ไหมลุง ลุงสู้กับผมนะ นะลุงพล คนพันลาวนะ
เราเป็นไงบ้างเป็นคนเรา
ลุงพลพันลาวตอนนี้ก็ไปหาตีไก่อยู่ไก่เหลือเฟือ มานอนนาฝากไว้ด้วยครับโฮมสเตย์นครนายกตองชวนชื่น มานอนนาเด้อ
ใน เฟซบุ๊ก ก็มี
มีครับในเพจมานอนนาเด้อตองชวนชื่นโฮมสเตย์
ก็เราไกล
ครับผมของคนชื่น Channel เลย YouTube ของคนชื่น Channel ครับช่อง YouTube รายการแซบแสบดากโอ้โหนี่
แบบดัก
เยอะเยอะมากเลยเนี่ย ขอบคุณพี่แก้วครับน่ารักมากพี่ชายที่แสนดี
แก้วพิรดี
แก้วอภิรดีเขาก็ตอนนี้ก็
เปิดประตูรถสวยหน้าตัวเองบ้า
เห็นอะไรใช่ค่ะทำไมพี่ถึงต้อง
อะไรเนี่ย
อุ้ยคัพเค้ก
อืมครับเค้กน่ากินมากเลยโอ้โห อืม
มืดมากอ่ะ
อืม
จะตกเก้าอี้
ดีใจค่ะ
ผู้หญิงที่ขาสวยมากครับพี่น้อยโพงาม <laughs> ส้มตำก็อร่อย
เออเออเออเมื่อไหร่จะไปกินกันล่ะ
นะ เออ
ลูกๆโตหมดแล้วสิเนอะ
โฆษณาที่ไหนโฆษณาเลย
เอออยู่ที่กมสิบสี่ค่ะบางนาตราดกมสิบสี่ก่อนจะถึงธนาซิตี้ถึงร้านน้อยโพงามก่อน ไปทานนะ
ที่ร้าน
ไม่ไปก็ส้มตำน้อยโพงามชื่ออะไรซะอีกล่ะ
น่าแฟรงกี้แฟรงกี้
ไม่ไม่ไปอันนี้เหรอนี่เหรอ
แฟรงกี้ไม่ใช่อีกตัวนึงมานี่เร็ว
จะหลานแล้วลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับกันเร็ว
หลานหรือลูก
มานี่เร็ว
หลานหรือลูก
ดูทรงผม สวัสดีครับกันเร็วสวย
ใช่หรือเปล่า
สวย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 
จริงๆเหรอลูกมาก่อนหน่อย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 หน่อยแล้วคุณแม่อยู่ไหนล่ะคุณแม่อยู่ไหนล่ะ คุณแม่ นั่นอยู่บ้านครับ มีช้าเหรอมีน้องช้าเหรอ หนุ่มรอซะ หนุ่มรอซะปล่อย
พี่น้อยแข็งแรงสบายดี
ยิ้มเดียวกันกับแข็งแรง ขอบคุณมากๆนะคะยังทักทายกันอยู่รักกันอยู่
แต่ดูมือสิตำตำทุกวันมือ
ไม่มันเหมือนกัน
มือยังนุ่มอยู่เลย
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่
อะไร
มือยังนุ่มขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ต้องคิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
เออ ตัวเองอย่าพูด ก็นำเรื่องอยู่เรื่อย
เป็นผู้หญิงที่
โอเคค่ะ
ที่มีอารมณ์สนุกสนานตลอดเวลา
อัดรายการก็มีพวกเขานี่แหละจ้างไปเล่นสมัยก่อนเนี่ยก็มีพวกตัวเองนั่นแหละ
แต่พี่น้อยเป็นคนอารมณ์ดีไง
ไปตอนไปเจ๊อะไรบ่อยไงไปบ่อยๆเนี่ย
ครับ จำได้ตอนที่พุ่มพวงมาพี่เป็นหางเครื่อง
ใช่ พุ่มพวงเนี่ยเป็นคนแรกที่เข้ามาแล้วก็ไปเป็นหางเครื่องเขาเลยก็แบบ
ใช่ไหม แม่หายยัง
ทานแล้วค่ะก็เขาก็ถามว่าจะออกทีวียังไงอะไรยังไงตอนนั้นรู้จักกับพี่วินยูจันเจ้า
อืม
ให้พี่วินยูจันเจ้าดึงเข้าไปช่องห้านั่นแหละแล้วก็ครั้งแรกและต่อมาก็รายการของเรานี่แหละเจแซลเนี่ยเรียกเข้าไปแล้วไปเป็นเต้นหางรุ่นใหญ่
ไปย้อนอดีต
อืมดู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 อยู่ในจออยู่พอแล้วถ่ายมากแล้ว
ไปย้อนอดีต
โอเคนะคะ
ส้มตำน้อยพองามนะครับอย่าลืมไปชานไปชิม
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ เจอปั๊บต้องดูขากันด้วยขาสวยมาก
เออ ไม่ถามไม่สวยแล้วอ้วนละ โทรศัพท์ไปได้นะคะศูนย์เเก้าหกแปดศูนย์เก้าสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ
รับเองเลย
ทำเองเลย
รับสายเองเลย
ไม่ให้เด็กๆทำนะ
ไม่รับสายรับสาย
รับสายเองเลยก็อยู่นั่นแหละรับสายก็โทรมาสั่งก็บอก โอเค
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย รักกันรักกัน รักกันรักกันพี่ปอมพี่ปอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสดสดสด
แรปหมด
ใกล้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 
นะ
อ่า
พี่โยโกะเราอยู่ที่งานศพนี่ก็ให้แรปจบบัตรซบจริงว่า
อ่า
อยากแรปอยู่กับต้อยตูมตามผมไม่ได้คำรามอาต้อยนั่นก็มา
อ่า
อาต้อยนะก็ต้องพูดว่าเฮ้ยอะไรกันวะ
เออใช่
จนได้จบจนได้ พี่ตูมตามเอาหนูไปเป็นกิ๊กอ่ะใส่ไม่ดีอ่ะไม่ขยับไม่ขยับให้หนูเลยอ่ะ
อ้าว
ฐานะมันต้องดีกว่านี้ป่าวะเอามาเป็นกิ๊กได้ไงหนูมันเป็นแค่เด็กเสิร์ฟนะเว้ย
โอ้โห โอ้โหเด็กเสิร์ฟจบเลยแล้วขยับ
ไม่ต้อง โถดิโถ
โอ้ยเด็กเสิร์ฟ แควนผมแควนด้วยนะ
ตกใจลูกพูดช้าเลยเหรอ
ดีนะไม่อุทานมาเป็นอย่างอื่น
เธอไปเปิดดูไอ้ชมรมคนหัวลุก
พี่ส่งมาให้หนูแล้วกันลิงก์อ่ะไม่งั้นหนูหา
แวะมาทีไรกินอยู่ทุกครั้งครับ อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร อันนี้อะไร
เกี๊ยวค่ะเกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวนะ
เกี๊ยวอยู่
แล้วเราปั๊บต้องกินไม่นู่นก็กินนี่
ให้หนูสวัสดีอีกรอบไหมคะแก้วสวัสดี
ไม่ต้องแล้ว
แก้วบอกอ้าวสวัสดีสวัสดีร้อยรอบแล้วเนี่ย
คุยไปคุยไปคุยไป
คุยอะไร
เออก็ไม่รู้
คุยเรื่องคนอื่นอยู่
เอาเหรอโอเคโอเค
คุยอะไรดีล่ะ
ครับ
พัดอยู่ไหนพัด
นี่ไง
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนักข่าวชื่อดัง
นะนะ
โอ้ โอ้นี่เขากำลังเล่ากันเรื่องปัญหาครอบครัว
เหรอ
ครับพี่น้องแตกแยก
เอ้าทำไมอ่ะ
พี่น้องเขาแตกแยกกัน
ทะเลาะกัน
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะอะไรตามแตกแยก
เขาแตกแยกกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่เพราะอะไรเรื่องสาเหตุ
ช่างก่อปูนไม่ดี
อ๋อครอบครัวแตกแยก
โอ้ไม่น่าเล่นเขาเขาบอกให้รวย
อุตส่าห์ฟัง
ขอขอขอให้รวย
อุตส่าห์ฟัง
ขอให้
เขาบอกรวย
เราก็ตั้งใจฟัง
ครับผมตากล้องบอกให้รวย
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้เอง เรื่องเป็นอย่างนี้
ตังปฏิปันตุขังขิปเมวะสมิจตุสเปปุเรตุสังกปา ยันโตปันนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
นะครับนะครับ อ๋อ มันมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาทุกวันแล้วก็นั่งสวดเมื่อกี้สวดทันนะคะ
เอาเหรอ
ก็สวดทันคุณไม่เห็นฉันสิคะ
ไม่น่าเชื่อ
ดิฉันมาทันแล้ววันนี้ดิฉันมากับสาค่ะ
อ๋อ
อ่าวันนี้เอาสามาแล้วน้องสาวฉันมาด้วยค่ะมากันครบ
อ๋อ
วันนี้มาค่ะสามานะคะอ่า เขาไม่ให้ถ่าย เขาไม่ให้ถ่าย
แม่พีทอนุญาตให้ผมเล่นกับพีทแล้ว
โอเค เชิญครับเชิญเชิญเชิญ เชิญเชิญทุกท่านเลยเชิญครับเชิญเชิญเชิญ ไหนจบไปเลยก่อนค่อยถ่ายนะ จบไปเลยก่อน เจอกันหนองคาย
คนสวย คนสวย แก้วสวัสดีค่ะ
อะไรกัน เชิญครับเชิญเลยใครจะไปถ่ายเชิญ ไปยัง เชิญเชิญเชิญ
ฉันก็ตัดภาพแกใส่เข้าไป
โอ๊ย
ด้วย
ถ่ายใกล้แบบนี้สยองมากนะคะ
เป็นเลนวายเลนวาย
อ๋อโอเค เอาพี่เกียรติยังถ่ายอยู่เลย เห็นวัยรุ่นไม่ได้เลยนะ มั่วตลอด
พี่อ้อยครับ
ครับ
แม่กับแม่ซี้กันมาก
อือฮึ
ลูกก็เลยต้องซี้กับแม่ทุมด้วยใช่ไหม
พ่อ
พ่อก่อนเลยอ่า
กับแม่ทุม กับพ่อรองซีกันมาก
อืม
คือรุ่นแรกคือหม่อมหลวงรุจิลาต่อด้วยรุ่นของอรสา
อืม
และก็ต่อด้วยรุ่นของจิรวดีและก็ไปต่อด้วยรุ่นของลูกคือพีชและพอตจ้ะ
อืม
คือบ้านนี้เราอยู่ที่บ้าน
มัดมัดกันเลยมัดเป็นก้อนเดียวกันเลย
พ่อรองตลอด ก้อนเดียวกันเลยจ้ะ
<laughs> เพราะ
กินนอนอยู่ที่นี่แหละจ้ะ
เพราะตอนนั้นสมัยนั้นคนที่กรกิมหงวน
ใช่ใช่สมัยพ่อนั่นแหละ
ใช่ไหมอ่าช่องสี่บางขุนพรหม
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันคุณรองข้อมูลคดีนี่แหละหม่อมหลวงรุจิลาเนี่ยแหละ
อืม
อ่าฮะ
เราก็เลยต้องมามัดเกลียวกันด้วยเลย
ใช่พอรุ่นเขาเสร็จก็ต้องรุ่นเราละใช่ไหม
แล้วก็ลูกกับลูกก็ยัง ลูกกับลูกก็สนิทกันต่อย
เหนียวแน่นบ้านเราเหนียวแน่นจ้ะ รุ่นลูกก็คือรุ่นลูกพร้อมกันเลยยุ้ยพีทพอดจ๋า
พูด
อาร์ต อย่างเงี้ย
พูดถึงแม่พูดถึงแม่หน่อย
แม่จ้ะ
แม่ทุมแม่ทุม
แม่ทุมแม่เป็นคนที่ดีมากๆดีมากๆจริงๆเป็นคนที่มีแต่ให้และเป็นคนที่รักพวกเราทุกคนนะแม่เป็นคนที่สนุกสนานเป็นคนที่อยากให้ทุกคนมีความสุขต้องบอกว่า ขอให้แม่ไปสู่สวงสวรรค์แม่เป็นคนดีทำความดีมาตลอดแม่ต้องได้ขึ้นสวรรค์อยากจะบอกแม่ตลอดว่ารักแม่เสมอและแม่จะอยู่ในความทรงจำของอ้อยตลอดไป
เสียดายนะถ้าเกิดแม่ยังมีสติหรือว่ายังยังแข็งแรงบ้างนะ ยายาที่เรียกสมุนไพรนะนะ
อ่าเห็ดซางหวนต้องช่วยแม่ได้อ่าฮะ
นั่นแหละใช่ไหมเสียดาย
เสียดายนิดหน่อย
ตอนนี้ก็เลยคุณแม่มาสีก็บำรุงร่างกายแทนแข็งแรง
ตอนนี้แม่ทานอยู่จ้ะทานมาสิบกว่าปีแล้วแข็งแรงยังเต้นรำอยู่เลยค่ะแต่มีข่าวลงนะบอกว่าคือรูปที่เราถ่ายในทะเลเนี่ยคือพาแม่ไปเที่ยวที่ชะอำและก่อนนอนเนี่ย
แข็งแรง ชุดว่ายน้ำ
อ่าไม่แล้วก็มันจะมีข่าวที่แม่นอนอยู่บนเตียงใช่ไหมแล้วพวกอ้อยอ้อยกับพี่เต๋าเนี่ยเต้นรำให้แม่ดูคือก่อนนอนเต้นรำให้เขาดูให้เขาสบายใจปรากฏว่าเราลงตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วคนก็ไปเอารูปตัวเนี้ยค่ะวิดีโอคลิปเนี้ยมาลงบอกว่าคุณมารศรีนอนติดเตียง
อ๋อ อืม โอ้
และลูกมาเต้นรำให้ซึ่งไม่ใช่ค่ะยังไม่ติดเตียงค่ะ
โอ้ ยังเต้นรำได้อยู่
ยังเต้นรำได้อยู่ค่ะ
ความจำยังดีถือว่าดีอยู่
ความจำยังดียังถือว่ายังดีอยู่แต่ก็มีชาบ้างเวียนหัวบ้างมันของธรรมดา
มีงอนมีงอน มีงอนลูกไม่ให้กินข้าว
ใช่กินทั้งคืนเลยค่ะตอนนี้แต่ตอนนี้หมอไม่ให้ก็เลยค่อยๆพัฒนาปรับเข้าไปเรื่อยๆไม่อยากให้ทานในคืนเพราะว่าเดี๋ยวกรดไหลย้อน
อืม สรุปว่าตอนนี้คุณแม่มาสียังแข็งแรง
ยังแข็งแรงยังเต้นรำได้อยู่ค่ะจำจังหวะเต้นรำได้โดยเฉพาะของสุนทราภรณ์เนี่ยพอเปิดปั๊บก็นี่แต่ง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 เต้นเลยสุขกันเธอเราส่งไปทำไมอ่ะ
เรารอดูคลิปดีกว่า
รอดูคลิปดีกว่า
ส่งไปเรื่อยๆแล้วก็
ได้สิจ๊ะ
อัปเดตวันที่เผื่อเผื่อพวกมั่วข่าวไงเฮ้ยดูวันก่อน
อัปเดต ใช่ <laughs>
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ไม่รุ่นเดียวกันเหรอไม่ใช่นะ
เออว่ะ มึงกับแม่
ย่าไม่ต้องไปเลย ฝากแม่ลูก สวัสดีค่ะ
อีกวันนะ พรุ่งนี้อีกวัน พรุ่งนี้
ไม่อยากให้ถึงเลย
ใช่ไหม นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละ เป็นวันที่ได้ได้มาเจอคนที่ไม่ได้เจอหลายคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนเก่าๆไม่เจอกันมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีก็ได้เจอวันนี้ละค่ะ
คือ
เป็นรุ่นพวกเราเนาะ
บางคนนี่แบบว่าไม่ได้แบบว่าวนมาเล่นละครด้วยกันไม่ได้เจอกันเนาะบางทีแบบบางเรื่องเล่นด้วยกันเรื่องแรก
ๆตั้งแต่โหสมัย
บ้านผีเพี้ยน
บ้านผี ยี่สิบแปด ปีแล้ว
ใช่
แปดปีเลย
ใครคะใครบ้างคะคุณโดโด
เอ
เอชุติมาพี่เอใช่ไหมล่ะ
นานมาก
นานค่ะ
ไม่ค่อยเพราะว่าไม่ไม่ทันนะคะ
ใช่
ไม่ค่อยทันใช่ไหม
ไม่ไม่ทันนะคะคือเขาบอกว่าต้องปล่อยรุ่นพี่เขาอะค่ะ
ใช่
ต้องปล่อยรุ่นแม่แม่เขา
จะบอกแม่ทุมว่าไง
อ๋อก็คือจริงๆอะหลินน่ะเห็นแม่อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กๆเข้าวงการเลยอะไรเงี้ยไปกินอยู่บ้านแม่ทอดของทอดไข่อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบนี่ก็เห็นแม่เหมือนแบบ เหนื่อยมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแม่จะได้เหมือนแบบ สบายอะนะคะก็ขอให้แม่สุขๆนะคะเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เนี่ยวันนี้พวกหนูนะคะแล้วก็ทุกคนในวงการก็มาส่งมาลาแม่นะคะรักแม่นะคะ ค่ะ
วันนี้ก็มาลาแม่ทุมค่ะก็แม่ก็ได้พักผ่อนแล้วได้สบายแล้วเนาะให้แม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะมาส่งนางฟ้าไปสวรรค์นะคะก็ได้เล่นละครกับแม่นะคะแล้วก็แบบว่าได้คลุกคลีกันที่บ้านนะคะก็คำสอนทุกอย่างนะคะของแม่ก็ยังจำได้นะคะยังไงก็วันนี้ก็ขอให้แม่นะคะไปอยู่ในที่ที่แบบว่ามีความสุขเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะและเราก็คงได้เจอกันนะคะแม่
มาส่งแม่ค่ะก็ขอให้แม่สู่สวรรค์เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ขอให้แม่หลับให้สบาย ก็ไม่ต้องห่วงใดๆแล้วขอส่งแม่แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ รวมรวมรวมลูกหลานบ้านเจ็ดสิบเอ็ดครับ อันนี้แค่ส่วนนึงนะครับแค่ส่วนเดียว อ๋อ อันนี้แค่รอบแรกครับคนที่มาในงานครับนี่คือรอบแรก
ผมว่า
ก็โปอีกแล้ว
ได้เลยได้เลย
นี่จะเป็นครอบครัวข้อมูลคดีครับ รถบัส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 